สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง channel ของ b e t l y Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยครับประจำวันที่ 12 เดือนกรกฎาคมของช่วงแรกวันนี้เลยครับประเด็นเริ่มต้นข่าวสารแรกของนี้ครับเบสขอพาคุณผู้ชมมาเปิดหัวกันที่ทางฝั่งของช้างป่าหวยค้าแข่งกันหน่อยครับเสริมทัพเสริมโหดกันอย่างต่อเนื่องเลยครับต้อนรับฤดูกาลใหม่เมื่อทางฝั่งของอุทัยธานี FC ครับทีมแกร่งจากศึกไทยลีกได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของแนวรุกดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษเลยครับอย่างสยาม แยปป์จากนครราชสีมามาได้4ครับเข้าร่วมทัพอย่างเป็นทางการโดยจะสร้างความตื่นเต้นเลยครับให้กับแฟนบอลสายเลือดช้างป่าไม่น้อยเลยทีเดียวเลยครับโดยซึ่งสำหรับดาวยิงวัย 21 ปีคนนี้ครับไม่ธรรมดาเลยครับเพราะมีดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับแถมผ่านประสบการณ์ลูกหนังระดับสูงมาอย่างชุกโชนเคยฝึกฝีเท้ากับ 2 ทีมดังเลยครับในลีกของบราซิลและโปรตุเกสอย่างสโมสรครูไซโลและสปอร์ติ้งลิสบอนจากนั้นครับยังได้ความร่วมมือเลยครับให้เข้าไปคัดเลือกในโครงการของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกได้ลงฝึกซ้อมกับบาเยิร์นมิวนิกกับรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีถึง 2 ปีเต็มและในเส้นทางการอาชีพการค้าแข่งบนแผ่นดินไทยครับกับทางฝั่งของสยาม แยปป์โดยเคยลดแล่นในกับสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีบางกอก FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและล่าสุดอยู่กับนครราชสีมามาได้ FC เลยครับซึ่งการเข้ามาของสยาม แยปป์นั้นครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญของอุทัยเลยครับที่ต้องการยกระดับแนวรุกให้ดุดันมีความเร็วและเทคนิคที่แพร่มากขึ้นโดยเฉพาะสไตล์การเล่นที่ผสมผสานความดุดันแบบอังกฤษและมีทักษะบอลแบบละเมียดละไมเลยครับในแบบฉบับของบราซิลและโปรตุเกสนั่นเองเลยครับและอย่างไรก็ตามครับแฟนบอลของช้างป่าหวยค่าแข้งครับห้ามกระพริบตาแม้อย่างน้อยเลยครับเพราะในฤดูกาล 2025 นี้ครับทางฝั่งของสยาม แยปป์ครับอาจจะเตรียมที่จะระเบิดฟอร์มในสีเสื้อของอุทัยธานี FC ครับอย่างเต็มตัวลุ้นที่จะพาทีมนั้นครับไปอยู่ในระดับสูงที่สุดของไทยลีกแบบเต็มพิกัดเลยครับจากนั้นครับขยับเคลื่อนที่ไปกันต่อที่ทางฝั่งของระยอง FC เลยครับเดินหน้ากันอย่างต่อเนื่องครับได้เปิดตัวดาวรุ่งคนล่าสุดเลยครับซึ่งก็ขอต้อนรับทางฝั่งของปรเมศวร์ อินทธิประเสริฐเลยครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 19 ปีสายเลือดแท้ๆเลยครับจากระยองเลยครับโดยเส้นทางลูกหนังครับก็ได้เริ่มจากโรงเรียนมัธยมตากสินระยองนี่เลยครับจากนั้นเข้าสู่ PTT Academy ในระหว่างปี 2019 จนถึงปี 2020 ต่อโดยสระบุรียูไนเต็ดครับในฤดูกาล 2020 และ 2022 และพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับกับชลบุรี Academy ในปี 2022 จนถึงปัจจุบันซึ่งจุดพีคของเจ้าตัวนั้นครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็มีส่วนสำคัญเลยครับช่วยให้บ้านบึง FC นั้นครับคว้าแชมป์ไทยลีกของทางด้านเซมิโปรลีกในรอบประเทศเลยครับและก็พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกอาชีพแบบสุดปังเลยทีเดียวเลยครับแต่ซึ่งล่าสุดเลยครับก็ย้ายกลับมาถิ่นบ้านเกิดเลยครับเข้ามาซบระยอง FC อย่างเป็นทางการเลยครับซึ่งก็ได้กลายเป็นผู้เล่นคนที่ 19 ของทีมในตลาดนักเตะรอบนี้เลยครับและนี่เลยครับคือมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ทั้งขยันวิ่งไม่มีหมดและเท้าซ้ายแม่นระดับเลเซอร์เลยครับอนาคตไกลอย่างแน่นอนครับบอกได้เลยครับวันนาจับตามองมากเลยครับสำหรับทางฝั่งของปรเมศวร์ อินทประเสริฐนั่นเองนะครับขยับไปตอนที่ศึกไทยลีก2กันหน่อยครับโอ้โหมีภาพโผล่ซ้อมที่ระยองอยู่ดีๆครับแต่ปูม่วงมหากาพย์นั้นครับและเปิดตัวเจ้าเด็ดเลยเลยครับได้ของดีประสบการณ์สูงจากลีกสูงสุดซึ่งก็ต้องไม่เป็นใครที่ไหนเลยครับอย่างเจ้า GO หรือจักรกริช พาละพลนั้นครับปีกซ้ายวัย 26 ปี กับสไตล์การเล่นสุดจี๊ดเลยครับพุ่งเร็วยิงคมอีกด้วยเลยครับซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นครับก็อยู่กับขอนแก่นเลยครับเขาลงเล่นไปทั้งหมด102 นัดยิงไปได้9ประตูเลยครับทำไปอีก6แอสซิสต์ซึ่งก็ต้องบูมาตั้งแต่ปี 2021 ครับจนถึง 2024 แน่นอนเลยครับว่าไม่ธรรมดาครับซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของเจ้าจีโอนั้นครับได้เริ่มต้นอาชีพกับสโมสรอย่างตะด้านแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดในปี 2018 เลยครับบูในศึกไทยลีก 2 ก่อนจะย้ายซบจงอางพยองแบบยาวๆเลยครับซึ่งส่วนผลงานการติดทีมชาตินั้นครับก็จัดว่าแจ่มเลยครับได้ติดทีมชาติไทยอยู่23 ปีลุยครบทุกทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครับไล่ตั้งแต่รอบคัดเลือกU23 ปีเอเชีย 2022 ที่ประเทศมองโกเลียซีเกม 2021 ที่ประเทศเวียดนามและรอบสุดท้ายU23 ปีครับเอเชีย 2022 ที่อุซเบกิสถานลงเล่นไปทั้งหมด 8 นัดยิงไปได้ 2 ประตูและในฤดูกาล 2025 นี้ครับเขาจะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญเลยครับที่จะพามหาสารคาม เอสบีที เอฟซี ลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดเลยครับซึ่งก็มีทั้งสปีดความเร็วความเก่าก็มาครับลูกดิ้งก็ได้ครอสบอลก็แม่นนี่คือปีกที่พร้อมเลยครับที่จะจุดไฟเกมลุกริมเส้นแบบสุดทางเลยครับข่าวสารต่อไปครับไปกันที่อีกหนึ่งทีมเลยครับของศึกไทยลีก2ครับอย่างทางฝั่งของสีหนุ่มเลยครับหรืออดิศักดิ์สอสูงเนินครับเขากลับมาแล้วเลยครับกองหลังสายแกร่งถนัดเท้าซ้ายเลยครับได้ comeback สู่บ้านเก่าอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับกับทัพโปลิศ เทโร เอฟซีหลังจากจบฤดูกาล 2024 ครับที่เขาไปเล่นให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดแบบยืมตัวครับลงสนามไปทั้งหมด 15 นัดทำไปได้1แอสซิสต์เลยครับฟอร์มดีแข็งแกร่งทุ่มเทและตอนนี้ครับก็กลับมารับใช้มังกรรุ่งเงินกันอีกครั้งซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของสีหนุ่มอดิศักดิ์สอสูงเนินนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับในวันเซ็นสัญญาว่ายินดีเลยครับที่ได้กลับมาที่โปลิศ เทโรเพราะที่นี่คือบ้านการได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลมังกรลูกเงินครับคือสิ่งที่ผมคิดถึงเสมอและพวกเราครับจะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังจากแน่นอนเลยครับซึ่งการผ่านประสบการณ์ของสีหนุ่มหรืออดิศักดิ์สอสูงเนินนั้นครับเคยเล่นในกับหลายทีมดังในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นราชบุรี FC ยโสธร FC ขอนแก่นยูไนเต็ด BG ปทุมยูไนเต็ดและจันทบุรี FC เป็นสโมสรล่าสุดเลยครับซึ่งการกลับมาครั้งนี้ครับไม่ใช่แค่เพิ่มแนวรับเลยครับแต่เติมเต็มหัวใจให้กับแฟนบอลของโปลิศ เทโร เอฟซีเลยครับซึ่งการกลับมา comeback ของสีหนุ่มนั้นครับคือพลังใหม่ในรับที่ทีมต้องการในซีซั่น 2025 นี้เลยครับจากนั้นครับขยับไปตอนที่อย่างรวดเร็วเลยครับสำหรับทางฝั่งของลำดวนเพลิงนั้นครับหรือศรีสะเกษยูไนเต็ดเลยครับเดือดตั้งแต่เปิดตลาดเลยครับได้เสริมทัพ4แข้งโหดครับลุยศึกไทยลีก2ในฤดูกาล 2025 ซึ่งเป้าหมายก็ชัดเจนเลยครับจะกลับมายิ่งใหญ่ให้กว่าเดิมเลยครับหรือคนแรกกันก่อนครับอย่างทางฝั่งของเจ้าแอ็กอะไรครับหรือกิติพงษ์วงมาครับ playmaker วัย 29 ปีเล่นได้ทั้งตำแหน่งหน้าเป้ากลางรุกและริมเส้นทั้งสองฝั่งเป็นอดีตเด็กปั้นของศรีสะเกษเลยครับซึ่งจะกลับมาถิ่นเก่าในสีเสื้อของเบอร์ 19 คนที่2ครับอย่างทางฝั่งของต่างชาติเลยครับสตีเวนรองจิวปีกมาประสบการณ์วัย 37 ปีเลยครับผ่านเวทีระดับยุโรปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับก็เคยวัดรถไลน์ในไทยลีกกับราชบุรีอุทัยธานี FC ขอนแก่นยูไนเต็ดและในซีซั่นนี้ครับจะเลือกสวมเสื้อหมายเลข10สร้างสีสันริมเส้นให้กับลำดวนเพลิงคนที่3ครับอย่างทางฝั่งของเจ้าเก่งประสิทธิ์พดุงโชคเลยครับในด่านจอมเก่าวัย 42 ปี เคยติดทีมชาติไทยครับในยุคของวิรวัฒน์ไรจุวัฒน์เฝ้าเสาแล้วทั้งเมืองทองโปลิศ เอฟซี บีจีและพัทยายูไนเต็ดคราวนี้ครับก็จะกลับมาท้าทายอีกครั้งเลยครับกับหมายเลขเสื้อ 13 เลยครับและคนสุดท้ายครับอย่างทางฝั่งของเจ้าเต้นเลยครับปานสิริสุกุณีเลยครับมิดฟิลด์พันเทอร์โบวัย 33 ปีเลยครับวิ่งไม่มีหมดสไตล์บุกทุบแทงกลางรับตัวตัดเกมของแท้เลยครับขอได้เติบโตเลยครับมาจากโรงเรียนของทางด้านสวนกุหลาบผ่านมือโค้ชตำนานเลยครับอย่างอาจารย์พรชัยมังประเสริฐเลยครับก็เคยพาเพื่อนตำรวจประจวบหนองบัวครับเลื่อนชั้นมาแล้วครับซึ่งก็พร้อมที่จะระเบิดพลังแดนกลางเลยครับในสีเสื้อของหมายเลข 27 เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับในซีซั่น 2025 นี้ครับแฟนบอลของลำดวนเพลิงครับพร้อมกันหรือไม่เลยครับไม่ใช่เล่นๆแล้วเลยครับขุมกำลังประสบการณ์บวกกับพลังเกมรุกจัดเต็มขนาดนี้ครับเป้าหมายก็ต้องเลื่อนชั้นไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ